สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับการสรุปข่าวใหญ่ประจำสัปดาห์ของช่องนายเอก ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมามีประเด็นร้อนแรงเกี่ยวกับเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3 รวมถึงอัปเดตสำคัญเรื่องเงินหมื่นเฟส 2 การแจกเงินช่วยเหลือเกษตรกร และมาตรการรัฐต่างๆ 1. เงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3 พร้อมเดินหน้า คาดรับเงินช่วงไตรมาส 2 ข่าวดี กระทรวงการคลังยืนยันเฟส 3 มาแน่นอน เม็ดเงินเข้าสู่ระบบกว่า 150,000 ล้านบาท กลุ่มเป้าหมาย อายุ 16-59 ปีที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ เริ่มแจกเงินในไตรมาสที่ 2 เมษายน มิถุนายน 2568 เงื่อนไขเบื้องต้น รายได้ไม่เกิน 840,000 บาทต่อปี เงินฝากรวมกันไม่เกิน 500,000 บาททนวันที่ 31 มีนาคม 2567 ต้องใช้เงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ ใช้จ่ายได้เฉพาะร้านค้าที่ลงทะเบียนกับกระทรวงการคลัง ข่าวดีเพิ่มเติม รัฐกำลังพิจารณาลดเงื่อนไขบางอย่างให้ใช้จ่ายได้ง่ายขึ้น และอาจเปิดทางให้สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้สะดวกขึ้น การประชุมชุดใหญ่ปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะเป็นตัวตัดสินเงื่อนไขสุดท้าย 2. เงินหมื่นเฟส 2 ยังโอนต่อ ใครยังไม่ได้รับรออีก 3 รอบ สำหรับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปโอนรอบแรกไปแล้ว 3 ล้านบัญชี ยังเหลืออีกเกือบ 1 ล้านบัญชีที่ยังไม่ได้รับเงิน กำหนดการโอนเงินที่เหลือ 28 กุมภาพันธ์ 2568 28 มีนาคม 2568 28 เมษายน 2568 หลังโอนรอบสุดท้าย 28 เมษายน รัฐบาลจะสรุปว่ามีใครตกหล่นบ้าง กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนอาจได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ 3. กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเตรียมเปิดลงทะเบียน สำหรับประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนรัฐยืนยันว่าได้สิทธิ์แน่นอน รัฐบาลกำลังหาทางออกเรื่องการลงทะเบียนที่เหมาะสม คาดว่าอาจเปิดให้ลงทะเบียนที่ธนาคารของรัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมเอกสารให้พร้อมเช่นบัตรประชาชนและเลขพร้อมเพย์ 4. เงินช่วยเหลือเกษตรกร ไร่ละ 1,000 บาทโอนเพิ่ม เกษตรกรหลายกลุ่มได้รับเงินช่วยเหลือ 1,000 บาทต่อไร่ รัฐเร่งโอนเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนถูกต้อง คาดว่าการจ่ายเงินรอบใหม่จะทยอยโอนก่อนไตรมาส 2 แนะนำ เช็คสิทธิ์ของตัวเองได้ที่กรมส่งเสริมการเกษตร เตรียมเอกสารเช่นบัตรประชาชนและบัญชีพร้อมเพย์ 5. มาตรการช่วยเหลือค่าไฟ น้ำประปายังต่อเนื่อง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับส่วนลดค่าไฟ 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ได้รับส่วนลดค่าน้ำ 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน มาตรการช่วยเหลือนี้ยังคงมีผลต่อเนื่องจนถึงกลางปี 2568 วิเคราะห์มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ 2568 มีผลกระทบอย่างไร ข้อดีของมาตรการแจกเงิน กระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศ ช่วยให้ร้านค้าท้องถิ่นมีรายได้เพิ่มขึ้น กระจายเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ข้อเสียที่ต้องระวัง อาจมีปัญหาการเข้าถึงของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ร้านค้ายังต้องรอขั้นตอนลงทะเบียนเพื่อรับเงินดิจิทัล สิ่งที่ต้องติดตามต่อ มาตรการลดเงื่อนไขของเงินดิจิทัลเฟส 3 แนวทางการช่วยเหลือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ความคืบหน้าการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกร ปิดท้ายคลิป เงินหมื่นเฟส 3มาแน่ เงื่อนไขใหม่ใช้ง่ายขึ้น เงินหมื่นเฟส 2โอนอีก 3 รอบ ใครยังไม่ได้รับรอตรวจสอบสิทธิ์ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเตรียมตัวรัฐบาลยืนยันเดินหน้าแน่นอน หากมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติม ผมจะรีบแจ้งให้ทุกคนทราบทันที อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนายเอกไว้ คอมเมนต์มาหน่อยครับทุกคนคิดว่าเฟส 3 ควรเปิดให้เปลี่ยนเป็นเงินสดได้หรือไม่ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ